ส่งงาน BMW X ห้า นะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกภายใต้แบรนด์ Win วัน นะครับ เป็นเซรามิกตัวท็อปนอกมืดในสว่างฮะ เลือกใช้บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังที่เราติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันหน่อยนะฮะ ว่าตัวนี้จะกันความร้อนได้ขนาดไหนนะฮะ แสงส่องผ่าน สิบเอ็ด นะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ ต่อลงมาครับ ยู วี กันได้ร้อยนะฮะ ต่อมาฮะ บรรทัดสุดท้ายนะครับ เก้าสิบเก้าจุดหก นี่ลดความร้อนรวมนะฮะ ลดรังสี ไอ อาร์ นะครับ หรือรังสีอินฟราเรด รังสีความร้อนนั่นเองนะฮะ เป็นโฉมนี้ครับ นอกมืดในสว่างนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูรอบคันกันหน่อยนะฮะ สำหรับ BMW ตัวนี้ มีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ ร้านนาอยู่ตรงไฟแดงนะครับ บายพาสเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ฮะ มีนักแข่งทุกวันฮะ มาดูครับ นอกมืดนะครับ ในสว่าง มาดูอีกทีฮะ เข้ามาดูด้านในครับ นี่ครับ เคลียร์คมชัดนะครับ สะอาดแบบนี้เลยนะฮะ บาหน้า หกสิบ นะครับ รอบคัน แปดสิบ ดูใสนะครับ เหมือนใส่แว่นกรองแสงเลยนะครับ แบบนี้ ใครสนใจงานติดตั้งฟิล์มนะครับ ตัวท็อปแบบนี้ ในรถเกรดพรีเมียมแบบนี้มาหาน้าได้นะครับ ฟิล์มมีประกัน แปด ปีครับ